เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม One Piece Bounty Rush กันใน อี พี ที่ หก แล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็ อี พี นี้นะครับผมว่าจะมาเปิดกาชานะฮะ โดยกาชาที่เราสนใจเนี่ย อ่ะ มันคือเจ้า Extreme Legendary Ticket Scout อันนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวของเจ้า Ace กับยามาโตะนะครับ อืม ที่มันแบบเปลี่ยนตัวเล่นได้ในตัวเดียว นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยหลายๆสำนักเลยเขาจัดให้เป็น tier แบบว่า เอส เอส เลยนะฮะ drop rate จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่ะ น่าสนใจมากๆ เรียกได้เลยว่าถ้ามีตัวนี้มานี่อย่างโหด อย่าง meta นะเริ่มกดกันเลย ผมจะกดแบบทีละ ห้าสิบ นะฮะ คือได้ สิบ ครั้ง และ สิบเอ็ด ครั้งสิ เนาะ
よっしゃ、行くぞ。
มา กดครั้งแรก ธงแดง
燃えてきた。
หมายความว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน ดึงเลยเพื่อน อื้อ อ่ะ ธรรมดา ธรรมดาอีกแล้วนะฮะ ไปไวๆฮะ เราเริ่มเชี่ยวชาญแล้ว ตัวธรรมดาเราจะข้ามไป ถ้าลูฟี่พองเมื่อไหร่อ้าวพูดถึงก็พองเลย
手も足も出せねえぞ。
Defender
待たせたな、ゴミクスども。
ตัวอะไร Queen เนฟ จาก Animal Kingdom Pirate ล่ะ ตัวนี้เป็น Defender สีแดงเนาะ โอเค ธรรมดาข้ามครับผม อ่ะ ได้ตัวแรมาหนึ่งตัว พร้อมกับแถม ticket มาด้วย กดต่อไม่รอแล้วนะ
よっしゃ、行くぞ。
ไป ไหนดูธงที่สีอะไรคราวนี้สีดำ ไม่รู้ว่าสีนี่มันคืออะไรนะครับ ที่มันดึงเนี่ย อ่ะ ขอแร่ๆ
覚悟。
เราจะต้องได้เอสกับยามาโตะโห
手も足も出せねえぞ。
Defender หมดสิทธิ์ลุ้นเลย เพราะว่าเอสกับเอ่อยามาโตะนะครับมันจะเป็น
おもちゃじゃ満足できないみたいね。
Attacker นะ Baby Five นะฮะ โอเค ตัวนี้ผมไม่เคยได้ด้วยนะ เป็น Defender สีเขียวนะ โอเค ต่อเนื่องไป ธรรมดาล้วนเลย สองดาว สามดาว มากันลืม เวลาเรากดได้ตัวซ้ำมันก็จะไปเพิ่มเกรด เหมือนเป็น fragment ไปเพิ่มเกรดได้นะฮะ ว่าเกรดตัวละครนี้เป็นเกรดอะไร อ่ะ ธงทองว่ะ ไหนดูสิ มีแต่ตัวธรรมดาทั้งนั้นเลย แบบเอาไปใช้ก็ไม่ได้นะครับ
手も足も出せねえぞ。
นี่เอ้ย Attacker อย่าบอกนะ อ้าว มีเขามาไม่ใช่แล้วแหละ โอเค เอาตินะครับ อยู่ในโทบิโลโปเหมือนในตัวเมื่อกี้นะครับ
手も足も出せねえぞ。
เฮ้ย โทษแต่เป็น runner เนาะ ตัวอะไรเอ่ย
俺たちの力を見せてやれ。
อ่า วิสต้านะครับ อืม โอเค มาจากกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแหละ ฮะ ยังไม่มีแววจะได้เลย กดต่อ นี่ก็ธรรมดาล้วน นะ กดต่อ
よっしゃ、
ไหนดูสิ
もう
อ่า ธงสีทอง ธงทองนี่อาจจะแปลว่าดีนะ ผมคิดว่านะ โอเคนะมิ อุซบ กิน อะไรก็ว่าไป ไปอย่างไว
手も足も出せねえぞ。
เอ้ยอือหือ runner มาอีกแล้วแหละ อ่า ไอตัวอะไร ซี บี ไนน์ คาคุ โอเค ตัวที่หน้าเหมือนอุซบอะฮะ
手も足も出せねえぞ。
เอ้ยอือหือมึง runner อีกแล้วเหรอ ยาซบหรือเปล่า ดูจากเงานี่ใช่เลย นี่ยาซบเนบ กับกลุ่มโจรสลัดผมแดง โอเค ยังคงไม่ได้ เหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย เพชร จากประมาณ แปดร้อย ใช่ไหม ธงแดงไป ต่อเนื่องไป
はい。
นามิ เชฟ ซันจิเอ้ยแอดแทกเกอร์ด้วย
手も足も出せねえぞ。
ไม่ใช่แล้ว
部下たちを誰が守るんだ。
สโมเกอร์นะครับ อือหือ สโมเกอร์ แต่ว่ามาคู่กับอีกตัวหนึ่งด้วย ชื่ออะไรนะ ซึงงิงิอะไรสักอย่าง โอเค ธรรมดาล้วน ธรรมดาล้วน ไม่มีพิเศษ ไม่มีเพิ่มเส้น ไม่มีเพิ่มซุป อ่า เกรดอัพนะครับ นี่ไงที่ผมบอกว่าได้เกรด เพิ่มได้จากการได้ตัวละครซ้ำๆที่กดกาชานะฮะ อ่ะ ไหนดูซิ อันนี้ ธงดำนะครับ
この
runner บุ๊ก โรบิน ยาวๆไป
はい。
ส่วนใหญ่มันจะได้แต่ตัวเหมือนตัวของพวกหมวกฟาง <laughs> แล้วก็พวกอีสบูนะครับ ในตอนภาคแรกๆเนาะเอ้ยแท็กเกอร์
手も足も出せねえぞ。
อย่าบอกนะ
俺の名は
ไม่น่าใช่แล้ว
エリザベロ。
โอ้โห อดอีกแล้ว อลิซาเบโลที่สองนะครับอืม ตัวนี้ไม่เคยได้ด้วยนะ โอเค ในตั๋วอะไรมาลืมเลย แต่เป้าหมายเราคือ X แบบ S กับยามาโตะยังไงล่ะ
よっしゃ、行くぞ。
เฮ้ยธงทอง
なんか
ยาวๆ ตัวธรรมดาเราไปไวๆ เฮ้ย โถใส่หมวกมาแบบนี้ เวนสเดย์ป่ะ อ้าว Golden Week เออ Golden Week เนี่ย เปิดพูดชื่อผิด Golden Week นะ
俺
โอเค
手も足も出せねえぞ。
เฮ้ย Attacker แบบพอง อ้าวบองเครนี่หว่า
この明石を誰だと思ってるわけ。
หรือมิสเตอร์ทูนั่นเองนะฮะ โอเค มายาวๆเพื่อนโอ้โหพองแต่ว่าเป็น
手も足も出せねえぞ。
defender ไม่ใช่ชัวร์ๆแต่ว่าตัวอะไร
直々に俺が刑を執行する。
อ่ะ แมกกาเลตนะครับตัวนี้ บากี้ อาบิดา โอเค เวลตัวธรรมดานี่จะอัพถึงร้อยแล้วนะ เพราะได้ตัวซ้ำบ่อยเกิน โอเค ตั๋วเพียบเลยพักมาเอาตั๋วกันสักครึ่งทางก่อนละกัน อ่ะ มาต่อกันนะครับคุณผู้ชม
よっしゃ、行くぞ。
ไหนดูสิ
燃えてきた。
ธงแดงนะฮะ ดึงก่อนหนึ่งบทเพลง โอเค ไปอย่างไว ตัวอ้าวตัวอะไร
手も足も出せねえぞ。
Attacker
頼ってくれて
อ้าวตัวซ้ำนะครับตัวนี้
ありがとう。嬉しかったわ。
เป็นตัวที่ผมใช้เล่นอยู่ปัจจุบันนะครับ กับนิโคโรบินนะครับเลดออนโอนิกาชิมะนะ โอเค
なん
มีอีกบอก
手も足も出せねえぞ。
อ้าวรันเนอร์ นะฮะ มา นามิเหรอ
盗みは隠して。
อ้าวนามิ ตัวนี้ไม่เคยมีนี่หว่า โอนามินะครับ จาก Land of Wano นะครับ ภาควาโนะนั่นเอง โอเค
なん
มีอีกไหม
なん
อ่ะ ได้มารอบนี้ได้ของดีอยู่ ได้ตัวซ้ำแบบนี้นี่เกรดอัพ ตัวนี้ใช้ด้วยนะครับ ประเด็น บวก status กันเยอะเหมือนกันนะ โอเค เราไปต่อกันเลย
燃えてきた。
ไหนดูสิ เฮ้ยธงทอง มีประกายวิบวับ
はい。
ไปเรื่อยๆ อย่าได้หยุด ไปต่อ
手も足も出せねえぞ。
Attacker อย่าบอกนะ อ้าว ตัวเดิมนี่หว่าเอาไม่ใช่ลูฟี่
あっという間に終わらせるぞ。
ผมนึกว่าไอ้ Golden Week นะครับอืม โอเค ต่อเนื่องไป อีกสักตัวได้ไหมสำหรับโรนี้ หมดยัง ยังไม่หมดอีก อ่ะ เหลืออีกสามร้อยเพชรแล้วนะครับ กดได้ประมาณหกรอบ มาลุ้นกัน
燃えてきた。
ธงแดงแบบนี้ อ่ะ ไปอย่างไว ตัวไม่แรงมากไปอย่างไว ได้เชฟอีกเหรอเชฟมาบ่อยเนี่ย เซฟใช่ไหมเซฟไม่ใช่เชฟ
この
เฮ้ย
戦いだけは終わらせる。
เฮ้ย ตัวนี้มันซันจิ ตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ใน tier แบบสูงสุดเลยก็ว่าได้นะฮะคุณผู้ชมครับ น่าสนใจ
手も足も出せねえぞ。
เดี๋ยว อ้าว ไม่ใช่หนวดขาวเหรอ
大冒険に出かけるぞ。
ก็ยังคงไม่ได้ตัวที่เราตามหานะครับก็คือเอสกับยามาโตะนะ แต่ว่าเราได้ตัวอื่นมาแทน เมื่อกี้น่าสนใจมากเลยซันจินะฮะ เป็นตัวที่คนนิยมเล่นมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ น่าสนใจมากซันจิ แต่ขอไปอ้าว ขอไปต่อก่อน try again ไป บอกว่าเราเน็ตไม่ดีเหรอ
燃えて
อ่าธงทอง ผมว่าไอ้สีธงตรงนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรวะชีวิตเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยธงทองได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ อ่า
手も足も出せねえぞ。
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ
じゃあ
เอ้า
勝負をつけようぜ。
คนละเวอร์ชั่นนะครับซันจิเหมือนกัน แต่วันนี้เป็นเวอร์ชั่นสองปีต่อมานะครับ โอเค
手も足も出せねえぞ。
เฮ้ยมาอีกแล้ว Defender ตัวอะไรวะ
俺たちは革命軍。
อ่ะ ซาโบนะครับอืม โอเค ตัวใหม่ไม่เคยมีด้วย แต่ตัวนี้ไม่น่าติด tier top top นะ อ่ะ ต่อเนื่องไป ไม่มีตัวอะไรที่น่าสนใจเลยเว้ย อันนี้โรนี้ กดต่อ
燃えてき
ธงทองอีกแล้วนะฮะ
手も足も出せねえぞ。
อ้าวมีแววหรือเปล่า ไม่อยากลุ้นแล้วนะ
キャンディーマジって舐めちゃうぜ、ペロリン。
ตัวอะไร เออ ชาร์ลอตนะครับ อืม โอเค ก็ไม่แน่ใจว่าติด tier หรือเปล่านะ เป็น attacker ซะด้วย แต่ธาตุสีเขียวนะฮะ อ่ะ ต่อเนื่องกันไปยาวๆ หมดยัง อีกสักตัวไม่ได้เหรอ เหลืออีกประมาณ เอ่อ โลได้อีกประมาณสองครั้งนะฮะ อ่ะ ต่อเนื่องไปเพื่อน ไหนดูซิ เดินมาตัวเดียวเลยรอบนี้ ธงดำ ไม่มีอะไรเลย โอเค อ่ะ ครั้งสุดท้ายนะคุณผู้ชมครับ เรามาลุ้นกัน ครั้งสุดท้าย กับบุ๊กและซันจิที่วิ่งเข้ามาหาธงแดง
燃えてきた。
ดึงไปสักหนึ่งบทเพลง อ่ะ runner defender defender runner attacker attacker อีกแล้ว แต่ไม่มี rare เลยเหรอ มึงจะเอ้ยมาแล้ว
手も足も出せねえぞ。
แต่ว่า defender ว่ะ
海は海賊が相手だ。
ลูฟี่ อ่ะ ตัวใหม่ด้วยนะครับ ไม่เคยมีเวอร์ชันนี้นะของลูฟี่ โอเค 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 หมดแล้ว เอสกับยามาโตะไม่แตกคุณผู้ชมครับ ไม่แตก โอ้โห แต่พูดถึงผมได้ซันจิมา ตั๋วน่าจะไม่พอเหมือนกันเนาะ ไอตั๋วนี้ครับ อืม เนี่ยดูสิ เนี่ย ตัวการันตีครับ ผมขาดตั้งเยอะ อืม อ่ะ ไม่เป็นไร ผมได้ซันจิมา ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ top สูงสุดเลยนะครับ ของ tier ใน meta นี้นะ ก็อาจจะปั้นแล้วไปเล่นกันใน อี พี ต่อๆไปสำหรับซันจินะ ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องไว้หน่อยใน อี พี หน้านะครับ เจอกัน